สวัสดีครับวันนี้ ผม Montri Garden นะครับจะมาทำการแต่งสาวเพราะว่าตอนนี้คือที่ระยะการปลูกไว้เนี่ยมันปลูกที่สองคูณสองเมตรนะครับมันทำให้ต้นเนี่ยมันชนกันนะครับพอต้นมันชนกันมันทำให้คนเนี่ยมันเดินเข้าไปไม่ได้เดินเข้าไปทำงานไม่ได้ มันจะมีการแต่งนะครับแต่งสองแบบก็คือหนึ่งเอ่อการทำสาวแบบ ตัดแต่งแบบไม่เยอะนะครับกับแบบที่สองคือตัดแต่งแบบเยอะมากนะครับคือเป็นต้นที่มันล้มนะครับแล้วก็ เอาไม้ค้ำไว้นะอันนี้คือโดน เพี้ยเพี้ยแป้งนะครับแล้วก็มีมดแดงไฟ แล้ววันนี้ก็คือจะตัดแต่งแบบ แบบตัดแต่งหนักเลยนะครับก็คือตัดออกใหม่ทำสาวใหม่เลยนะครับ ก็คือเริ่มจาก เลือกกิ่งใหญ่ๆเอาไว้ก่อนนะครับครูก็ดูแล้วมันจะมีประมาณ สามสี่ กิ่งก็ตัดเลย นะครับ ถ้าไม่แต่งมันจะ เข้าไม่ได้แล้ว นะครับ นะอันนี้ตัดออก กิ่งเล็กๆออกเอากิ่ง กิ่งใหญ่ๆเอาไว้นะครับดูนะครับวิธีการตัดก็คือว่าตัดเสร็จนะครับจะสังเกตดูนะมันจะมี ยอดที่พร้อมจะแตกเลยนะนี่คือ กิ่ง แล้วก็ตัดขึ้นมานะครับมันก็แตกขึ้นมามันก็จะมี กิ่ง ซึ่งเวลาครูตัดเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะมีเหลือข้อ ตาตรงนี้เอาไว้แตกนี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งยอดนี่หนึ่งยอดอันนี้หนึ่งยอดอันนี้หนึ่งยอดนะครับ แต่เนี้ยพอเราวางต้น เอ็น เอ็น หรือว่าโน้มต้นมันจะมีแตกด้านข้างนี้โผล่ขึ้นมาอีก กิ่งที่มันโน้มๆ เอ็น เอ็น เนี่ย ตัดไปเลย นี่คือมดแดงไฟ คือพยายามแต่งให้มันอยู่แบบ ความสูงแบบอยู่ใกล้ๆกันอยู่ระดับเดียวกันนะครับก็คือ ไม่ให้มันสูงเกินต่ำเกินให้มันอยู่ระดับเดียวกันพอเวพอเวลามันแตกขึ้นมาชุดใหม่มันจะสวยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับพยายามตัดแต่งให้มันโป่งๆโล่งเข้าไว้ มันก็จะมี คือตอนแรกที่ครูได้ทำไว้ก็คือเราก็จะปลูกขึ้นมาแล้วก็เด็ดเด็ดยอดมันจะได้มันก็จะแตกออกมานะครับแล้วมันก็ เด็ดตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะแตกออกมาเป็นสองงามเราก็จะแตกแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ พอเรามาถึง ตรงนี้นะครับ ก็ตัดออกสังเกตดูนะมันจะมีกิ่งที่เป็นสีน้ำตาลแบบเข้มๆนะ กับกิ่งที่เป็นแบบสีน้ำตาลแบบอ่อนๆซึ่งเรารู้ได้เลยว่าอันนี้คือกิ่งอ่อน อันนี้คือกิ่งแก่เป็นกิ่งเก่าที่ มีอายุยาวนานมากแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เขาแตกขึ้นมาเลยเราก็ตัดออกเลยนะครับกิ่งพวกนี้ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะกิ่งเล็กๆพวกนี้ก็ออก ถ้ากิ่งเล็กมันจะติดลูกเล็กนะครับฉะนั้นเราก็ เอาไว้ได้กิ่งใหญ่ๆนี่ก็ตัดออกให้หมดเลย ในกิ่งสีน้ำตาล อ่ะก็เหลือใบไว้บ้างนิดหน่อยนะครับก็เสร็จละ นี่ก็คือกิมจูแดงเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทำต้นนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะทำ ต้นนี้ต่อนะครับต้นต้นใหญ่นี่เลยนะพอมันสูงมากแล้วก็ ทำไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการตัดแต่งแบบแต่งหนักนะครับก็คือแต่งแบบแต่งโหดๆเลยแต่งให้มัน เหลือน้อยมากเลย นะครับ ถ้าคือการตัดแต่งน้อยๆก็คือแบบนี้ นะเราก็แต่ง เฉพาะ ขีบเฉพาะปลายยอดแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นการตัดแต่งน้อยๆไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ก็แต่งตรงนี้ออกบ้าง โอเค นี่อันนี้ติดลูกเอาไว้นะครับ แต่งออก อันนี้คือถ้าแต่งแบบนี้นะพอ แตกยอดออกมาชุดหนึ่งนะครับก็สามารถติดลูกได้เลยนะแต่ถ้าเราแต่งแบบ แต่งเยอะๆแบบเนี้ย พอเราติดลูกอะติดแตกยอดออกมาชุดหนึ่งอะมันยังไม่ติดลูกต้องรอชุดหนึ่งนะครับ ถ้าแบบนี้คือ มันพร้อมพร้อมพร้อมแตกเลยเนี่ย นะครับ เราก็แต่งให้ต้นมันโป่งๆนะ โอเค ตัดออกไป นะครับ จะมีเหมือน ครูชอบแต่งแบบนี้ นะครับก็คือ ให้มันเป็นพุ่มๆมีมีหนึ่งสองสาม แล้วก็สี่พุ่มเดี๋ยวมันแตกมันก็ติดลูกขึ้นมานะครับ โอเคเลยนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ครูใช้เราทำสาวไว้นะครับเป็นต้นที่สองนะครับต้นแรกก็คือต้นนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำต้นนี้ต่อนะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์ใบเนี่ยออกให้หมดนะจากนั้นก็คือรดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนการพักต้นนะครับมาเราต้องใส่ปุ๋ยสูตร ครูก็จะเน้นเป็นสูตรเสมอนะครับก็คือสูตรสิบหก สิบหกนะครับก็คือใส่ ต้นขนาดนี้ก็คือประมาณหนึ่งกำมือ หนึ่งถึงสอง กำมือนะครับทุกๆหนึ่งเดือนแล้วก็รดน้ำปกติ นะครับเพื่อให้มันเกิดการแตก แตกยอดขึ้นมาตามตามซอกใบที่เราได้เว้นไว้ตรงนี้นะครับ นะก็แตกตามซอกใบต่างๆเนี่ยที่เราเอาไว้นะครับมันก็จะแตกตรงนี้เลย บางทีก็แตกตรงกลางๆตรงนี้ก็มีนะครับ ต้นที่ทำสาวไว้แล้วนะครับว่ารดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วมันแตกเป็นยังไงนะครับครูได้ทำการแต่งไว้แล้วนะครับก็คือมันจะแต่งหนัก แต่งหนักมันก็จะมีนี่กิ่งใหญ่ๆหนึ่งกิ่ง สองกิ่งนะครับก็คือเป็นกิ่งเนี้ยแล้วก็มีกิ่งนี้แล้วก็กิ่งนี้ นะครับแล้วก็กิ่งนี้ก็คือแล้วแต่เราจะไว้สามไว้สี่ไว้ห้าก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราตัดออกอีกทีนึงนะครับ บางทีถ้ามันเยอะเกินนะ สังเกตดูเลยนะครับถ้าแต่งหนักแบบเนี้ยมันแตกขึ้นมาชุดนี้จะยังจะยังไม่แตกจะยังไม่ติดลูกนะครับมันจะติดในชุดที่สองก็คือที่แตกต่อแตกต่อจากชุดเนี้ย แล้ววิธีการก็คือ ครูใช้การตัดแบบเนี้ยนะครับ ตัดจะยาวประมาณนี้เลยนะครับนี่คือจุดที่แตกนะครับ จุดที่แตกวัดมาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนเราก็ตัดต่อ นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกิ่ง ยาวมาแล้วก็ตัด นี่เล็กๆนี่เราก็เด็ดได้เลย นะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เด็ดยอดนะครับมือไม่ก็ตัด นี่ก็จะตัดแบบนี้ ส่วนมากเวลาตัดเสร็จครูก็จะดูจังหวะนะครับก็คือไม่ ไม่อยากไม่อยากตัดยอดให้มันทิ้งเสียไปเปล่าๆก็เราก็ไปหาต้นตอแล้วก็ไปเสียบยอดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ายอดอ่อนๆแบบเนี้ยมัน มันติดยอดค่อนข้างดีนะโอเคนี่ก็เป็นการแต่งหนักนะครับ โอเคครูมนตรีนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ